สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปาง โดยอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อครับ วันนี้บรรยากาศในยามพลบค่ำ ซึ่งผมเอง ได้ดำเนินรายการเพื่อส่งความปรารถนาดีไปถึงแฟนรายการทุกท่านครับที่กำลังให้เกียรติรับชมติดตามรายการโฟกัสที่ลำปางของเราอยู่ขณะนี้ครับ ถ้าจะพูดถึงแล้วเป็นที่รู้จักและเป็นที่ทราบกันเป็นอย่างดีว่า โดยปัจจัย4ของคนเรานั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน เรื่องเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยและประการสำคัญสุดท้ายก็คือยารักษาโรคครับ เพราะฉะนั้นในห้วง บรรยากาศของความเปลี่ยนแปลงทางด้าน สุขภาพอนามัยหรือความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวไทยรวมถึงชาวโลกด้วยซ้ำไปครับว่าขณะนี้ นอกจากที่เราจะมีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่อาศัยดีแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นก็คือเรื่องอาหารทางด้านโภชนาการและยารักษาโรคครับซึ่งเป็นของคู่กันไปทำให้คุณภาพชีวิตที่ดี ความมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่ดีเพื่อจะไม่ให้เชื้อโรคหรือโรคภัยพิบัติต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายของคนเราครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องอาศัยความ อัตหิอัตโนนาโถก็คือการพึ่งพาตนเองการกินอาหารที่ดีโภชนาการที่ดีนะครับมีคุณค่าทางอาหารอาหารครบ5หมู่แล้วก็ตอนนี้ยังเป็นบรรยากาศที่ทางส่วนราชการโดยเฉพาะบุคลากรทางด้านกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้เน้นย้ำว่าเราจะต้องรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารและจะต้องปรุงสุกใหม่ๆที่เราจะต้องออกมารับประทานเพื่อเป็นการป้องกัน โรคเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่บ้านเราอยู่ขณะนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการป้องกันเบื้องต้นด้วยตัวเองแท้ๆเลยครับและประการที่2ก็คือเรื่องการใช้ยารักษาโรค คำว่ายารักษาโรคนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมุนไพรพื้นบ้านเป็นยาปฏิชีวนะยาทางด้านการผลิตตามโรงงานต่างๆเป็นเคมีสารเคมีนะครับสารตั้งต้นที่เขาเรียกว่าเป็นยาปฏิชีวนะเป็นยา ประเภทแผนปัจจุบันนะครับที่จะต้องมาอาศัยรักษาโรคภัยไข้เจ็บตามอาการต่างๆครับแต่วันนี้ผมเองอาจารย์สงค์ มิ่งเชื้อเจ้าของรายการโฟกัสที่ลำปางได้มีโอกาสไปสัมผัสกับทางพรทิพย์โอสถนะครับเป็นสถานที่ผลิตยาแผนโบราณอยู่ที่ตำบลเมืองยาวอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางก็เลยมามีความคิดว่าถ้าหากเราจะเริ่มต้นใช้ภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษหรือจากปู่ย่าตายายจากพ่ออุ้ยแม่อุ้ยที่บอกให้เรามาว่าความจริงแล้วสมุนไพร สวนหลังบ้านหรือสวนหน้าบ้านหรือสมุนไพรที่ออกตามริมรั้วบ้านของเราเนี่ยก็สามารถที่จะเป็น ยาสมุนไพรได้ระดับหนึ่งแล้วครับ เพียงแต่ว่าเราใช้วิถีการประกอบอาหารเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนู หอมกระเทียม ต้นหอมผักชี หรือผักพืชผักต่างๆ ที่ ปลอดสารพิษ หรือเป็นพืชผักสารอินทรีย์ที่ออกตามสวนต่างๆ ที่เรามาประกอบอาหารไม่ว่าจะเป็น ผัก ลวกผักนึ่งจิ้มน้ำพริกก็ดี หรือว่าเราจะเอามาปรุงแต่งเป็น แกงหลากหลายครับ แกงป่า แกงแค หรือทำห่อหมก เราก็ใช้ วัตถุดิบตั้งต้นก็คือเรื่องพืชผักสมุนไพรนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งหนึ่งที่ทางรายการโฟกัสที่ลำปางได้มานำเสนอเป็นการจุดประกายเป็นการที่จะส่งความปรารถนาดีว่า ถ้าหากแฟนรายการที่มีการดูแลเอาใจใส่ตนเองในการที่จะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บตามคำ พุทธพจน์ที่ว่าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐคงจะเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนครับ แต่เพียงลำพังว่าถ้าหากเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน เราจะไปอาศัยจากแพทย์ จากคุณหมอจากเจ้าหน้าที่พยาบาลต่างๆ ก็อาจจะไม่ทันท่วงทีครับ เพราะฉะนั้นการป้องกันหรือการป้องกันตนเองได้ด้วยวิธีของพื้นบ้านก็คือเรื่องสมุนไพรที่หาได้ง่าย ๆ ตามสวนตามหัวไร่ปลายนา ตามรั้วริมบ้านต่างๆ อันนี้ได้ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นหัวปลี เป็นผักกาดถั่วฝักยาวนะครับ สารพัดเลยครับที่เราใช้ยอดผักตำลึง ผักชะอม ถือว่าเป็นต้นตอในการที่รูปแบบของการผลิตอาหาร แล้ววันนี้ครอบครัวของผมเองก็มีการประกอบอาหารพื้นบ้านครับ มี เอาหมูมาย่างเป็นทำน้ำจิ้มใส่ ขิงใส่ตะไคร้ใส่พริกขี้หนู ใส่หอมใส่กระเทียม อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมอาหารแบบเรียบง่ายครับ ถือว่าวันนี้ รายการของเราโฟกัสที่ลำปางก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็น เคียงคู่กับแฟนรายการทุกท่านครับ โดยเฉพาะบรรยากาศวันนี้ในยามเย็นๆก็คงจะแฟนรายการทุกท่านก็คงจะกำลังประกอบอาหาร หรือบางครอบครัวอาจจะไม่พร้อมในการที่จะมีห้องครัวในการประกอบอาหาร อาจจะเกิดความไม่มีเวลาก็ดี หรือต้นทุนในการผลิตอาจจะถือว่าแพง อาจจะไปซื้ออาหารตามร้านค้าที่เขาผลิตที่มีความสะอาดสะอ้านเป็น พืชผักตามที่เขาได้ประกอบอาหารให้เราก็สามารถที่นำมารับประทานได้ แต่อย่าลืมครับเราจะต้องนำมาอุ่นให้มันร้อนๆสักหน่อยแล้วก็ค่อยรับประทานครับ ก็สามารถที่จะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้ เป็นเบื้องต้นเป็นสุขนิสัยที่เราสามารถได้เรียนรู้มาตั้งแต่สมัยเราเรียนชั้นประถมมัธยมก็บอกว่ากินร้อนช้อนกลางแล้วก็รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนั่นเองครับ เพราะฉะนั้น วันนี้แฟนรายการโฟกัสที่ลำปางที่ให้เกียรติติดตามรายการของเราอยู่ขณะนี้ต้องขอขอบคุณไปยัง สถานผลิต ยาแผนโบราณพันทิพย์โอสถจังหวัดลำปางครับที่สร้างชื่อเสียงสร้างงานให้กับพี่น้องในพื้นที่ของตำบลเมืองยาวและอำเภอห้างฉัตรแล้ววันนี้ขอขอบคุณร้านยาท่าขัวครับถนนจามเทวีครับที่ให้การสนับสนุนให้รายการโฟกัสที่ลำปางของเราได้ออกรายการไปถึงแฟนรายการทุกท่านอยู่ขณะนี้ครับขอบคุณมากครับยังไงขอได้รับเกียรติจากแฟนรายการครับให้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้รายการโฟกัสที่ลำปางและทีมงานได้มีกำลังใจในการที่จะเป็นกระบวนการเรียนรู้และเป็นการนำเอาสิ่งดีๆไปถึงแฟนรายการทุกท่านครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับ